สวัสดีค่ะสะใภ้ฟินแลนด์ by Tiki ค่ะ วันนี้ติ๊กจะมา พามาแกะกล่องนะคะ แกะกล่องไปรษณีย์ค่ะ ติ๊กสั่งของมาจากร้านไทยนะคะ ให้เขาส่งผักมาให้ค่ะ ติ๊กนึกอยากกินผักเนาะ แล้วช่วงนี้ติ๊กก็ไม่ได้เข้าในเฮลซิงกิเลยนะคะ ในตัวเมืองเลย ติ๊กก็เลยสั่งให้พี่เขาส่งมาให้นะคะ ไม่เคยสั่งหรอกค่ะ เนี่ยครั้งแรก ก็ตื่นเต้นนิดนึงเนาะ เพราะว่าติ๊กสั่งผักสดไป เพราะพี่เขาบอกว่า ผักสดกับของแช่แข็งเขาไม่รับเคลมเนาะ ติ๊กก็ว่าเออ เราก็ลองสั่งดูว่าเออผักมาถึงเรามันจะดีไหมอะไรเงี้ย ก็เลย ให้พี่แกส่งมาให้ค่ะ นี่ค่ะ ติ๊กสั่งไม่เยอะนะคะ สั่งแค่ไม่กี่อย่างเอง ติ๊กสั่งลองดูค่ะว่าผักพี่ผักเขาน่ะยังสดดีไหมมาถึงเรานะคะ นี่ค่ะเขาก็มีบิลมีอะไรมาให้นะคะ มาดูค่ะว่าติ๊กสั่งอะไรไปบ้าง สั่งผักบุ้งไป ก็ยังสดค่ะ ผักยังสดยังสวยอยู่นะคะ สดค่ะ สดเหมือนเราไปซื้อจากร้านร้านเลยค่ะ นี่ผักสตอ ได้สตอแบบเป็นฝักมาด้วยค่ะ แบบนี้เก็บไว้ได้นานเนาะ สดสดค่ะ ชะอม ชะอมก็ยังสดค่ะ สดค่ะ ผักยังสดอยู่นะคะนี่ นี่ ถั่วก็ยังสดค่ะ อืม ติ๊กสั่งผัก ผักก้านจองไป อ่า ผักก้านจองไม่ค่อยดีนะคะ เห็นไหมคะ มันจะออก เหมือนเหลืองๆเน่าๆนิดนึงอะค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยผักตรงดอกเขานะคะ อืม ผักก้านจองเสียนิดนึง แต่ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เราก็ กินเลยแล้วกัน อืม ลวก ลวกเอาไว้เลยค่ะ เพราะว่าถ้าไม่ลวกมันจะเสียนะคะ แบบนี้ เพราะว่าเขาไอ้นี่มาแล้วนะคะ เนี่ยเขาเริ่มเหลืองแล้วก็เริ่ม แบบเหมือน มันเน่ามาแล้วค่ะ ติ๊กก็จะเอาไปล้างแล้วก็ลวกใส่ ตู้เย็นไว้เลยนะคะ มันจะได้ไว้หลายวัน ถ้าแบบนี้ไม่ลวกนะคะ พรุ่งนี้ก็เสียกินไม่ได้แล้วค่ะ มะละกอลูกนึง ก็ยังสดอยู่ค่ะ แต่ว่าแม่ค้าใส่มะละกอลูกเล็กมาให้เนาะ <laughs> เดี๋ยวรอบหน้าถ้าสั่งจะบอกพี่ขอมะละกอลูกใหญ่ๆ <laughs> นี่ค่ะ อันนี้ก็มะเขือก็ยังสดดูอยู่ค่ะ ผักสดของเราก็ยังสดนะคะ มีผักก้านจองอย่างเดียวค่ะ ที่ว่าเอ่อไม่สวยที่ว่ามีเน่าแล้วนิดนึง นี่แล้วก็ติ๊กสั่งพริกน้ำเงี้ยวมาค่ะ เอามาทำขนมจีนน้ำยาเงี้ยวกินนะคะ ติ๊กมีดอกเงี้ยวเหลืออยู่ แต่ว่าพริกแกงติ๊กตำไม่เป็นนะคะเครื่องเราไม่ครบเนาะพี่ก็เนี่ยก็เลยซื้อแบบสำเร็จรูปมาอร่อยค่ะยี่ห้อนี้เคยซื้อมาทำกินแล้ว แล้วก็ ผงก๋วยเตี๋ยวเรือ ผงทำน้ำก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ เนี่ยค่ะติ๊กก็สั่งแค่นี้แหละค่ะไม่ได้สั่งเยอะนะคะติ๊กสั่งมาลองดูเฉยๆว่า ผักมันยังโอเคไหมมาถึงเราอะไรเงี้ยแต่ว่าโอเคค่ะใช้ได้เลยค่ะดีเลยค่ะ ดีคือติ๊กว่าดีนะคะเพราะว่า ถ้าเราไปซื้อเองเราก็เสียเวลาขับรถไปเนาะค่าน้ำมันรถค่าอะไรค่าน้ำมันกับค่าเสียเวลาเนาะแต่แบบนี้เสียค่าส่งไปรษณีย์สิบยูโรค่ะค่าไปรษณีย์นะคะสิบยูโรแล้วก็ค่าของ รวมทั้งหมดห้าสิบแปดยูโรยี่สิบเออห้าสิบแปดยูโรยี่สิบเซนต์ค่ะทั้งหมด ค่าของแล้วก็ค่าไปรษณีย์นะคะ ก็โอเคค่ะก็ถือว่าดีค่ะประหยัดเวลาเราแล้วก็ แล้วก็คือเราอยากกินอะไรเราก็โอเคเราสั่งทางนี้ นี่ค่ะ เคล็ดลับนะคะ ที่ทำให้ผักสวยนะคะ นี่ค่ะพี่เขาใส่แบบนี้มาให้นะคะแบบเป็นน้ำแข็งข้างในค่ะเป็นขวดน้ำนะคะที่เขาเอาไปแช่ช่องแข็งเนาะแล้วก็มันก็เป็นน้ำแข็งเนาะเนี่ยค่ะ มันละลายอยู่ค่ะแต่ว่า ยังละลายไม่หมดนะคะยังเป็นน้ำอยู่ค่ะ เนี่ยใส่มาเก็บความเย็นนะคะแล้วก็ผักก็ได้สดค่ะ ติ๊กก็ว่าอยู่ค่ะตอนที่ติ๊กไปไปรับของนะคะไปรษณีย์เขายกมาให้ติ๊กก็ยก เอ้าทำไมมันหนักจังเลย <laughs> ติ๊กก็ว่าเอ๊ะเราไม่ได้สั่งของเยอะนี่ทำไมลังของเราหนักจังเลยติ๊กก็ดูอีกนะคะว่ามันใช่ของติ๊กไหมเออมันก็ใช่นะชื่อเราอะไรเงี้ย พอมาแกะดูโอ้พี่เขาใส่แบบนี้มาให้ไม่น่าแหละมันถึงได้หนักเออก็เข้าใจเลยค่ะบางอ้อเลยค่ะว่าโอ้เนี่ยเขาใส่มาเยอะเลยค่ะ สี่ขวด ห้าขวด หกขวดนะคะก้อนน้ำแข็งนะคะ ยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยค่ะ <laughs> ก็ดีค่ะ อืม ผักเราก็ยังสดอยู่นะคะนี่ ค่ะคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะมาดูค่ะว่าติ๊กจะทำอะไรกินข้าวกัน มีมะละกอแล้วก็คงไม่พ้นส้มตำค่ะแซ่บๆค่ะ <laughs> เจอกันคลิปหน้าค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ